สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าอีกชนิดมาแบ่งไปขายทำเป็นมาแบ่งไปปลูกนะครับผมทำเป็นกำละ150นะครับผมเอื้องมัจฉานุ นะครับผมเอื้องมัจฉานุนะครับผมพอดีปลูกนะครับผมดอกสีขาวนะเป็นไม้ป่ามาจากเขมรนะครับผมหายากนะตัวนี้มัจฉานุนะครับผมนี่มาแค่5กำนะครับผมกำละ150นะครับผมขอค่าส่ง50นะครับผมรับหมดนี่750ส่งฟรีนะครับผม750ส่งฟรีรับทั้งหมดนี้มัจฉานุนะครับผมกำละ150บาทค่าส่ง50เป็นกำละ200นะครับผมใครอยากได้หมดนี้นะครับผม5กำ750ส่งฟรีดอกสีขาวนะครับผมมัจฉานุนะครับผมเป็นกล้วยไม้จากเขมรนะครับผมเนี่ยครับอย่างนี้ก็เห็นช่อดอกเขาเห็นไหมมีช่อดอกนะครับผมไม้กำลังเริ่มทิ้งใบเพื่อจะเตรียมออกช่อดอกกันนะครับผมช่วงฤดูนี้นะครับผมกำละ150ขอค่าส่ง50นะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมเอื้องมัจฉานุนะครับผมเอาไปปลูกพอดูอย่างเงี้ยครับผมกำละ150ค่าส่ง50เป็นปลายทาง200นะครับผมหรือใครอยากได้ทั้งหมดเหมาไปเลย7กำนี้750ส่งฟรีนะครับผม750ส่งฟรี5กำนี้นะโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 เอื้องมัจฉานุกล้วยไม้ป่าแท้หายากจากเขมรนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดโทรไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมเอื้องมัจฉานุครับสวัสดีครับ